สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้เรามาต่อในการทำแบบฝึกหัด on-hand ในแบบฝึกหัดที่ 6.11 นะคะ เป็นรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เดี๋ยวเราจะจบเรื่องนี้กันแล้วนะคะ แล้วก็จะขึ้นบทใหม่แล้วเกี่ยวกับการ ชั่งตวงวัด นะคะ เดี๋ยวถ้าทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วก็เคลียร์แบบฝึกหัดทุกอย่างเสร็จคุณครูก็จะเริ่มเรื่องใหม่เลยเนาะ แล้วเจอกันตอนเปิดเทอมวันที่1 กุมภาพันธ์นะคะ ถ้าได้เปิดเนาะ ทีนี้แบบฝึกหัดที่นักเรียนทำนี่บางคนอาจจะทำไปก่อนแล้ว แต่ใครที่ทำเสร็จแล้วก็ขอให้ตรวจตาความถูกต้องด้วยนะคะ ว่าถูกทั้งหมด 100% หรือเปล่าทั้ง 7 ข้อเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะเริ่มเฉลยในข้อที่ 1 เลยนะคะ ในระหว่างที่คุณครูเฉลย คุณครูก็จะ อธิบายทุกอย่างแล้วก็พาคิดเลขด้วยเนาะ เพื่อที่นักเรียนจะได้เข้าใจสิ่งที่นักเรียนตอบมามากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อที่ 1 เลย ลืมอธิบายว่าสิ่งที่เราเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับการบวกและการลบนะคะ การบวกและการลบ ครูเห็นบางคนทำวิธีการคูณมา สงสัยมากเลยว่าทำมาได้ยังไง ครูยังไม่สอนการคูณเลย โอ้เก่งเนาะ <laughs> โอเค ต่อเลยนะคะ ข้อที่ 1 กระดาษสายรุ้งสีแดงยาว3เมตร65เซนติเมตร กระดาษสายรุ้งสีเขียวยาว5เมตร80เซนติเมตร ถามว่ากระดาษสายรุ้งทั้งหมดยาวเท่าไหร่ กระดาษสายรุ้งสีแดง กระดาษสายรุ้งสีแดงยาว3เมตร 3เมตรกับ65เซนติเมตรนะคะ กระดาษสายรุ้งสีแดงกระดาษสายรุ้งสีเขียว สายรุ้งสีเขียวยาว5เมตรกับ80เซนติเมตรถามก่อนว่าสีไหนยาวกว่ากัน ถูกต้องสีแดงนะคะ ทีนี้เขาก็เลยถามว่า กระดาษสายรุ้งทั้งหมดยาวเท่าไหร่ ก็คือเอาความยาวของ2ตัวนี้มารวมกันนั่นเอง นะคะ เอา2ตัวนี้มารวมกันแล้วก็เอาเลย กระดาษสายรุ้งสีแดง ก็เอาความยาวของสีแดงมา สายรุ้งสีแดงยาว3เมตร กับอีก65เซนติเมตร กระดาษสายรุ้งสีเขียวยาว5เมตร กับอีก80เซนติเมตร เราก็เอามาบวกกันเลยนะคะ อย่าลืมเครื่องหมายบวก แล้วก็ อย่าลืมขีดเส้นใต้ทุกครั้งนะคะ เวลา ทำคณิตศาสตร์ เพราะว่าเวลาการตรวจจะได้ตรวจง่ายๆเนาะ หนูก็บวกเลขลงไปเลยค่ะ มันจะมีปัญหากับคนที่บวกเลขไม่ได้นี่แหละค่ะ ถึงจะได้คำตอบที่ไม่ถูกต้องเนาะ จะหลงระหว่างการบวกการลบ นักเรียนดูให้ดี แล้วก็ฝึกบ่อยๆนะคะ5บวก0มีค่าเท่ากับ5 6บวก8มีค่าเท่ากับ14 5บวก3มีค่าเท่ากับ8นักเรียนจะเห็นว่าเซนติเมตรเนี่ยมันมีค่าตั้ง145เซนติเมตร เมื่อวานที่เราเรียนไปยังจำได้อยู่ไหม100เซนติเมตรเท่ากับกี่เมตรนะคะ1เมตร100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตร ดังนั้นจาก1ตัวเลข145นี่เราคิดเป็นเมตรได้ไหม ตัวเลข145เซนติเมตรถ้าคิดเป็นเมตรก็คือ1เมตรกับอีกกี่เซนคะ กับอีก45เซนติเมตรใช่หรือไม่ ทีนี้พอเราคิดความยาวได้ออกมาแล้วเราก็เอา1เมตรนี่ไปรวมกับ8เมตรได้ไหม เอา1เมตรที่ได้เนี่ยค่ะ ไปรวมกับ8เมตรได้ไหมคะได้ ดังนั้นคำตอบก็เลยจะเป็น8บวก1 8เมตรบวก1เมตรกลายเป็น9เมตร รวม แล้วก็เขียน เซนติเมตรที่เหลือนั่นก็คือ45เซนติเมตร เราก็จะได้ความยาวเป็น9เมตรกับอีก45เซนติเมตรก็จะได้ความยาวของกระดาษสายรุ้งทั้งหมดนะคะแล้วก็ตอบลงไปเลย ตอบว่ากระดาษสายรุ้งทั้งหมดยาว9เมตรกับอีก45เซนติเมตรนี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่2เลย แม่ ซื้อผ้า12เมตร ตัดไปทำผ้าม่าน6เมตร30เซนติเมตร แม่เหลือผ้าอยู่เท่าไหร่สิ่งที่โจทย์ถามคือสีฟ้าค่ะว่าแม่เหลือผ้าอยู่เท่าไหร่ ก็คือแม่มีผ้าเยอะมากเลยแม่มีผ้าเยอะมากๆยาวตั้ง12เมตร แม่มีผ้า12เมตรค่ะ ก็คือความยาวที่สูงมากๆยาวมากๆแต่ว่าแม่น่ะตัดไปทำผ้าม่านก็คือต้องตัดออกใช่ไหม สมมุตินี่คือกรรไกร ตัดในขาเลยเชือบเชือบเชือบ กรรไกรตัดให้มันขาด ตัดออกไปเนี่ย เป็นจำนวนทั้งหมด6เมตร กับอีก30เซนติเมตรเลย แสดงว่าผ้ามันจะต้องสั้นลงหรือยาวขึ้นคะ ผ้าต้องสั้นลง ผ้าต้องสั้นลง แสดงว่า ต้องมีความยาวน้อยกว่า12ถูกหรือไม่ น้อยกว่า12ทำยังไงเราถึงจะทำเลขให้มันน้อยกว่า12นั่นก็คือ ลดเลขลงใช่ไหมการลดลงนั่นก็คือ การตัดออกหรือลดลงเนี่ย นั่นคือการลบเนาะดังนั้นข้อที่2ใช้วิธีการลบจึงจะถูกต้องนะคะ อ่ะเราก็มาทำเลยแม่ซื้อผ้าเราก็ลงมาตรงนี้ แม่ซื้อผ้าทั้งหมด12เมตรมีหน่วยเป็นเซนติเมตรไหมคะไม่มีเราก็เติม0 2ตัวไว้ ตัดไปทำผ้าม่านตัดไปก็คือใช้วิธีการลบตัดไปเท่าไหร่คะ6เมตรกับอีก30เซนติเมตร ขีดเส้นใต้ทุกครั้ง จึ๊บจึ๊บ ทีนี้แม่เหลือผ้าอยู่เท่าไหร่ 0ลบ0เลยค่ะ0ลบ0ได้ไหมได้ตอบ0แต่0นี่ลบ3ไม่ได้ทำยังไงคะไปยืม2จาก2เหลือ1ยืมเขามา ตัวเองมี0ยืมเขามา10กลายเป็น10 10ลบ3มีอยู่10หักออก3เหลือ7ทีนี้1ลบ6ได้ไหมลูก ไม่ได้เพราะว่า1มันมีค่าน้อยกว่าใช่ไหมคะ1ก็ต้องไปยืมข้างหน้า ยืมข้างหน้ามา1หน่อยเธอยืมฉันยืมเธอหน่อยจาก1กลายเป็น0ยืมเขามา10ตัวเองมี1กลายเป็น11 11ลบ6เหลือ5นะคะดังนั้นข้อนี้แม่จึงเหลือผ้าอยู่5เมตรกับอีก70เซนติเมตรบางคนทำก่อนหน้านี้ถูกหรือเปล่าเช็คคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่3เลย จวดจาดนะคะ ข้อที่3วันแรกสร้างรั้วรู้จักรั้วไหมมีใครไม่รู้จักรั้วไหมคะ รั้วก็คือสิ่งที่ล้อมรอบบ้านไว้ กั้นระยะเขตกั้นอาณาเขตไว้นะคะ วันแรกสร้างรั้วได้ยาว17เมตร30เซนติเมตรวันที่2สร้างได้อีก14เมตร80เซนติเมตร วันที่2สร้างรั้วได้น้อยกว่าวันแรกอยู่เท่าไหร่ หลายคนที่ทำโจทย์บ่อยๆอะค่ะเขาก็จะเริ่มรู้แล้วว่าการเปรียบเทียบกัน ว่ามากกว่าอยู่เท่าไหร่ น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ ต่างกันเท่าไหร่ ส่วนใหญ่การเปรียบเทียบกันว่า มากกว่าอยู่เท่าไหร่น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่สูงกว่าอยู่เท่าไหร่เตี้ยกว่าอยู่เท่าไหร่ต่างกันอยู่เท่าไหร่ส่วนใหญ่จะใช้วิธีการลบเพื่อเปรียบเทียบกันนะคะ สามารถใช้ไปจนถึงตอนโตเลยนะเทคนิคการอ่านโจทย์แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาเขียนเลยว่าวันแรกเนี่ยสร้างรั้วได้ยาว17เมตรวันที่30เซนติเมตรวันที่2สร้างรั้วได้ยาว14เมตร80เซนติเมตรเดี๋ยวถามก่อนระหว่างวันแรกกับวันที่2วันไหนสร้างรั้วได้ยาวกว่ากัน วันแรกได้17เมตร วันที่2ได้14เมตร วันไหนได้ยาวกว่ากันคะ วันแรกใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องเอาวันแรกนี้ขึ้นก่อน เพื่อที่จะลบได้ ถ้าเราเอาเลขน้อยขึ้นก่อนมันจะลบไม่ได้นะคะ ทีนี้เราก็เลยมาตอบคำถามบรรทัดที่3เลยค่ะ วันที่2สร้างรั้วได้น้อยกว่าวันแรกเท่าไหร่ วันที่2สร้างรั้วได้น้อยกว่าวันแรกเท่าไหร่ แล้วก็ลบเลขเลยค่ะ0ลบ0ได้เท่าไหร่คะ ได้0 3ลบ8ได้ไหม ไม่ได้ให้ไปยืมข้างหน้า จาก7เหลือ6 จาก3กลายเป็น13 13ลบ8เหลือเท่าไหร่คะลูก นับนิ้วก็ได้ค่ะ 8แล้ว 9 10 11 12 13 กี่นิ้ว 5 นิ้วใช่ไหมคะ 5 นิ้ว 13ลบ8ก็เลยเหลือ5 6ลบ4เหลือ2 1ลบ1ได้ไหม ได้ แต่ว่ามันก็เหลือ0ไม่ต้องเป็นต้องเขียนค่ะ ก็ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็เลยตอบว่าวันที่2สร้างรั้วได้น้อยกว่าวันแรก 2 เมตร กับอีก 50 เซนติเมตรนะคะ ใครที่ไม่ทันสามารถกดหยุดได้แล้วก็แก้ไขให้มันถูกต้องนะคะนักเรียน สำหรับข้อที่3เนาะ ต่อไปเลยคุณครูรีบมาก ต่อไปข้อที่4 เสาธง อาคารเรียนและโรงอาหาร ตั้งอยู่บนถนนฝั่งเดียวกัน มี3สถานที่ มีเสาธง อาคารเรียน แล้วก็โรงอาหาร โรงอาหารเอาใหญ่ๆหน่อยเนาะ มีโต๊ะกินข้าว จึ๊บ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  มีแม่ค้าด้วย โอ้ย รูปไม่สวยเลย ตั้งอยู่บนถนนฝั่งเดียวกัน บนถนนฝั่งเดียวกัน โอ้ย คุณครูไปวาดรูปไม่สวยเลย เอาใหม่นะคะ เสาธง อาคารเรียน แล้วก็โรงอาหาร เสาธงอาคารเรียนและโรงอาหารตั้งอยู่บนถนนฝั่งเดียวกัน ว่าลืมว่าถนนไม่คุณ ลืมว่าถนน ต่อไปเลย ระยะทางจากเสาธงถึงอาคารเรียน คือ 15 เมตร 50 เซนติเมตร เสาธงไปยังอาคารเรียน ฮัลโหล อยู่ไหนเนอะ เสาธงไปอาคารเรียน ขอเขียนคำว่าเสาธงก่อนแล้วกัน เดี๋ยวหลง อาคาร โรงอาหาร เสาธงไปยังอาคารเรียนคือ 15 เมตร กับอีก 50 เซนติเมตร ใช่หรือไม่ ตามที่โจทย์ให้มา ใช่ ต่อไป ระยะทางจากอาคารเรียนถึงโรงอาหารคือ 30 เมตร ปาร์ตคือหลายแท้ ระยะทางจากอาคารเรียน ไปจนถึงโรงอาหารเนี่ย 30 เมตรด้วยกัน เยอะมากนะคะ 30 เมตร จริงๆครูต้องย้ายโรงอาหารมาฝั่งนี้หน่อย มา ฮัลโหล มา 30 เมตร นะคะ ทีนี้เขาเลยถามว่า แล้วจากเสาธงถึงโรงอาหารเป็นระยะทางเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม จากเสาธงถึงโรงอาหารเป็นระยะทางเท่าไหร่ ก็คือจากบริเวณนี้ ขอใช้สีอื่น จากบริเวณนี้เสาธงไปจนถึงโรงอาหาร รวมแล้วเป็นระยะทางเท่าไหร่ เห็นไหม การรวมกันของระยะทางใช้วิธีการอะไรนะคะ ถูกต้องค่ะ ใช้วิธีการบวก ทีนี้เราก็เลยเอามาเขียนจากเสาธงถึงอาคารเรียนเป็นระยะทางเท่าไหร่ ก็คือ 15 เมตรกับอีก 50 เซนติเมตร จากอาคารเรียนถึงโรงอาหาร ก็คือตรงนี้ จากอาคารเรียนถึงโรงอาหารคือกี่เมตรคะ 30 เมตร มีหน่วยเซนติเมตรไหม ไม่มีก็เติมศูนย์เข้าไปเพื่อที่จะได้บวกดูดีแล้วก็ง่ายนะคะ ทีนี้ตอบคำถามเลยในบรรทัดที่ 3 จากเสาธงถึงโรงอาหารเป็นระยะทางเท่าไหร่ เราก็เอามาบวกกันเพื่อที่จะได้คำตอบจากระยะทางจากเสาธงถึงโรงอาหารนะคะ0บวก0มีค่าเท่ากับ 0 5บวก0มีค่าเท่ากับ 5 5บวก0ได้ไหม ได้5บวก0มีค่าเท่ากับ 5 เหมือนเดิม1บวก3มีค่าเท่ากับ 4 ค่ะ ตอบเลยค่ะ จากเสาธงถึงโรงอาหารเป็นระยะทาง 45 เมตร แล้วก็ 50 เซนติเมตรนะคะ ถึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ใครทำมาไม่ถูกนี่ตีนะ <laughs> ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 บ้านหลังหนึ่ง ชั้นหนึ่งของบ้านสูง 3 เมตร 25 เซนติเมตร ชั้นที่ 2 สูง 2 เมตร 75 เซนติเมตร บ้านหลังนี้สูงเท่าไหร่ แสดงว่าบ้านหลังนี้มีกี่ชั้นคะ แน่นอนว่าต้องมี 2 ชั้นนะคะ เขาก็บอกอยู่ว่าชั้นที่ 1สูง 3 เมตร 25 เซนติเมตร ขอเขียนตัวย่อนะคะ พื้นที่มันไม่ค่อยมี ชั้นที่ 2มีหลังคาด้วยหน่อย ชั้นที่2สูง2เมตรกับอีก75เซนติเมตรนะคะ ถ้าถามว่าบ้านหลังนี้สูงเท่าไหร่ รวมแล้วบ้านหลังนี้สูงเท่าไหร่ก็คือถามตั้งแต่ความยาวจากชั้นที่1ไปจนถึงชั้นที่2เลยว่ามันรวมแล้วเนี่ยความยาวเป็นเท่าไหร่ เราก็ต้องเอาความยาวทั้งสองอันนี้มาบวกกันถูกต้องหรือไม่ ใช่นะคะ ดังนั้นก็เลยจะเอา ชั้นที่1เขียนก่อนในบรรทัดที่1นะคะ ชั้นที่1ของบ้าน สูง3เมตรกับอีก25เซนติเมตร ชั้นที่2ลงมาบรรทัดที่2เลยค่ะ ชั้นที่2สูง2เมตร75เซนติเมตร ข้อนี้เราก็ต้องเอามารวมกันอย่าลืมเครื่องหมายนะคะ จะได้รู้ว่า หนูใช้วิธีการอะไรในการคิดหาคำตอบข้อนี้ต่อไปข้อที่3ก็เอาสิ่งที่เขาถามเรามาเขียนเลย บ้าน หลังนี้ สูง เท่าไหร่ก็ค่อยหาออกมาขีดเส้นไว้ก่อนนะคะ5บวก5มีค่าเท่ากับ10ใส่0ทด1 7บวก2มีค่าเท่ากับ9บวกตัวทดอีก1เป็น10เราก็เขียนไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร3บวก2เป็น5เอ๊ะอย่าลืมนะคะว่า100เซนติเมตรมันมีค่าเท่ากับกี่เมตรนะ100เซนติเมตรมีค่าเท่ากับ1เมตร แล้วก็มารวมเลย แล้วก็1เมตรมารวมกับ5เลยเนี่ย รวมเลยนะคะจะได้ไม่ต้องแบบ เขียนหลายรอบ5บวก5เมตรบวก1เมตรก็กลายเป็น6เมตรดังนั้นบ้านหลังนี้สูง บ้านหลังนี้สูง6เมตรนะคะ โอเคต่อไปข้อที่6เสาธงสูง8เมตร เสาธงสูง8เมตรอาคารเรียนสูง12เมตร50เซนติเมตร เสาธงเตี้ยกว่าอาคารเรียนเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์ถามคือเสาธงเตี้ยกว่าอาคารเรียนเท่าไหร่ ใครอ่านโจทย์ไม่รู้เรื่องแนะนำว่าให้วาดรูปนะคะ นักเรียนจะได้ไม่หลง วาดความสูงเสาธงขึ้นมาสักนิดหน่อยคร่าวๆเสาธงสูง8เมตรใช่หรือไม่ แต่อาคารเรียนสูงตั้ง12เมตรก็ต้องวาดสูงกว่าอยู่แล้ว อาคารเรียนอะไรทำไมยาวขนาดนี้ อาคารเรียนสูง12เมตร 50 เซนติเมตร ระหว่างอาคารเรียนกับเสาธงอันไหนสูงกว่ากันคะ แน่นอนว่าเป็นอาคารเรียนถูกหรือไม่ ทีนี้เขาก็เลยถามเธอว่า เสาธงเตี้ยกว่าอาคารเรียนอยู่เท่าไหร่ ก็คือเอาความสูงทั้งสองอันนี้มาเปรียบเทียบกันค่ะ จำได้ไหมคุณครูบอกว่าการเปรียบเทียบกันมากกว่าน้อยกว่าเตี้ยกว่าสูงกว่าอยู่เท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นวิธีการลบเนาะ ทีนี้เราก็เอา ความสูงของอาคารเรียนที่มันมากกว่าขึ้นก่อนนะคะ เพื่อที่จะลบได้ ถ้าเราเอา8ขึ้นก่อนเนี่ยมันจะลบไม่ได้แล้วมันไม่ถูกหลักนะคะ ข้อที่บรรทัดที่1อาคารเรียน สูง 12 เมตร 50 เซนติเมตร เสาธง สูง 8 เมตร มีหน่วยเซนติเมตรไหมคะ ไม่มีก็เติม0ไว้ ข้อนี้ใช้วิธีการลบ เจ้าก็เขียนไว้เลย ทำสวยๆคุณครูหน่อยค่ะ คุณครูไม่มีไม้บรรทัด โทษที เสา บรรทัดที่3ก็คือสิ่งที่โจทย์ถาม เอาลงมาเขียนเลยค่ะ เสาธง เตี้ยกว่า อาคารเรียน อยู่เท่าไหร่ นี่ก็คือคำตอบที่เราจะตอบออกมา คิดเลขเลยค่ะ0ลบ0ได้0 5ลบ0ได้5 2ลบ8ได้ไหม ไม่ได้ ไปยืมข้างหน้า จาก1กลายเป็น0ยืมเขามา10กลายเป็น12 12ลบ8เหลือ4ค่ะ ทีนี้นักเรียนก็ตอบลงไปเลย เสาธง เตี้ยกว่า อาคารเรียน 4 เมตร 50 เซนติเมตร โอเค ทันไหม ถ้าไม่ทันก็หยุดในตรงนี้แล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องนะคะ ถ้าใครที่ได้คำตอบที่ไม่ถูกเนาะ ต่อไปข้อสุดท้ายเลย คุณครูรีบมาก ต่อเลยค่ะ ข้อที่7 ข้อสุดท้าย สายไฟยาว 5 เมตร 25 เซนติเมตร สายเคเบิลยาว 30 เมตร 45 เซนติเมตร รู้จักสายเคเบิลไหมคะนักเรียน สายเคเบิลก็อย่างเช่นพวกสาย โทรทัศน์หรืออินเทอร์เน็ตที่ใช้ดาวเทียมนะคะ ใช้สัญญาณต่างๆเขาจะเรียกว่าสายเคเบิลเนาะ สายไฟยาว 52 เมตร 25 เซนติเมตร สายเคเบิลยาว 30 เมตร 45 เซนติเมตร ถ้าใครไม่เห็นภาพก็คุณครูก็จะวาดสายไฟให้ก็ได้ สายไฟ ยาว 52 เมตร 25 เซนติเมตร อันนี้คือสายไฟ สายเคเบิล ยาว 30 ยาวน้อยกว่าสายไฟหน่อยเนาะ ยาวน้อยกว่าสายไฟหน่อย สายเคเบิลก็ยาว 30 เมตร ขอเขียนตัวย่อแล้วกัน 30 เมตร 45 เซนติเมตรนะคะ ถามว่าระหว่างสายไฟกับสายเคเบิลอันไหนยาวกว่ากัน นั่นคือสายไฟถูกหรือไม่ ที่เขาเลยถามหนูว่าสายไฟยาวกว่าสายเคเบิลอยู่เท่าไหร่ นะคะ ยาวกว่าอยู่เท่าไหร่ เปรียบเทียบกันอีกแล้ว ข้อนี้เปรียบเทียบอีกแล้วนะคะ ยาวกว่าเท่าไหร่ เปรียบเทียบนะคะ ดังนั้นการเปรียบเทียบกันว่ามันต่างกันอยู่เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ใช้วิธีการ ลบนะคะแล้วก็เอาลงมาเขียนเลย แต่ว่านักเรียนต้องตั้งสติก่อน การลบทุกครั้งต้องเอาเลขที่มากกว่าขึ้นก่อนนะคะ ระหว่างเลข 52 เมตรกับ 30 เมตร อันไหนมากกว่า 52 เมตรใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะเอาขึ้นก่อนนั่นก็คือ สายไฟค่ะ ความยาวของสายไฟ สายไฟยาว 52 เมตร กับอีก 25 เซนติเมตร ส่วนสายเคเบิล จะยาว 30 เมตร 45 เซนติเมตร เราก็เอามาลบกันนะคะ ทีนี้ข้อที่ บรรทัดที่ 3 แล้วก็เอาสิ่งที่โจทย์ถามเรามาเขียนอีกเหมือนเดิมเลยค่ะ ง่ายมาก ลักษณะการทำเหมือนเดิมแต่ว่าแค่เปลี่ยนโจทย์เฉยๆ สายไฟยาวกว่า สายเคเบิล อยู่ จุดๆๆแล้วก็รอหาคำตอบเนาะ ทีนี้นักเรียนก็ลบ ใคร5ลบ5ได้10นั่นผิดนะคะ ไม่ใช่การบวกนะลูก มีอยู่5หักออก5เหลือ0ค่ะ ไม่ใช่10นะคะ หนูหลงแล้วนะตรงนี้ ถ้าหนูได้10นั่นคือหลงค่ะ ทีนี้2ลบ4 2ลบ4ไม่ได้ ให้ไปยืมข้างหน้าเลยค่ะ ยืมข้างหน้าจาก2เหลือ1ยืมเข้ามา10จาก2บวกกับตัวเอง2กลายเป็น12 12ลบ4เหลือ8ทีนี้ข้างหน้า1ลบ0ได้ไหม ได้1ลบ0เหลือ1ค่ะ5ลบ3เหลือ มีอยู่5 6 3เหลือ2ดังนั้นข้อนี้ตอบว่า สายไฟ ยาวกว่า สายเคเบิล อยู่21เมตร80เซนติเมตร ค่ะ เสร็จสิ้นแล้วทั้งหมด7ข้อที่คุณครูพาทำ ใครที่ทำผิดพลาดข้อไหนสามารถกรอวิดีโอกลับไปแล้วก็หยุดนะตรงนั้นแล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องนะคะ อยากให้นักเรียนทำถูกได้หมดทุกข้อแล้วก็เข้าใจสิ่งที่คุณครูสอนเพราะคุณครูจะจบเรื่องนี้แล้ว เนาะ ข้อสอบก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะ เรื่องถัดไปที่เราจะเรียนก็จะเป็นเรื่องของการชั่งตวงวัด แต่ว่า ถ้านักเรียนยังทำมาไม่ถูกคุณครูก็จะยังไปไม่ได้เนาะ สำหรับวันนี้คุณครูมีความรู้มาฝากเพียงเท่านี้ นี้ก็จะเป็นเฉลยทั้งหมดที่ นักเรียนพยายามทำให้ถูกแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ตั้งใจเรียน สวัสดีค่ะ